โรงเรียนบ้านสือดัง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สาม ตั้งอยู่ หมู่ที่ สี่ บ้านสือดัง ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี โดยมีเขตพื้นที่บริการ หมู่ สอง บ้านกาลุแป หมู่ สาม บ้านฮูแต่กอแล หมู่ สี่ บ้านสือดัง หมู่ เก้า บ้านตะโละปือเราะดาลัม
สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านสือดัง
Welcome to Ban Sudan School.
Selamat datang Sekolah Kampung Serdang.
โรงเรียนบ้านสือดัง เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลเตราะบอน บ้านสือดัง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบ
ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสือดัง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ คน จำนวนนักเรียนชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน และจำนวนนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน
ข้าราชการ สิบแปด คน พนักงานราชการ สาม คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และพนักงานรักษาความปลอดภัย หนึ่ง คน
โดยมีครูระดับชั้นอนุบาลจำนวน สี่ คน และครูระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน สิบแปด คน โดยมีนายมูฮัมหมัดรออีมะลี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมี นายฮาดอรอมี สะตา เป็นประธานกรรมการสถานศึกษา
โครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่ายงาน หนึ่ง งานบริหารวิชาการ สอง งานบริหารงบประมาณ สาม งานบริหารงานบุคคล สี่ งานบริหารทั่วไป โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นตัวแทนของชุมชน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ กำกับ ดูแล และส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นไปตามนโยบายและเป้าหมายที่กำหนดไว้
นโยบายของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสือดัง ได้ดำเนินการจัดการศึกษาในระดับอนุบาลศึกษา และประถมศึกษา โดยอาศัยกระบวนการวางแผนอย่างเป็นระบบ และมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมกำหนดนโยบายของโรงเรียน
To your paper, please. Where is red? Okay, good job.
วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาบุคลากรสู่มาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม พัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สี่ พัฒนาบุคลากรสู่มาตรฐานวิชาชีพ ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน
ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ทำขวัญโรงเรียน สร้างโรงเรียนให้น่าอยู่ สร้างความรู้สู่ชุมชน
อัตลักษณ์โรงเรียน ไหว้งาม สลามสวย รักการออม
เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนสวย คู่คุณธรรม
ค่านิยมโรงเรียน ออมทรัพย์เป็นนิจ ยึดมั่นคุณธรรมเป็นกิจ
สามารถติดตามกิจกรรมดีๆของโรงเรียนบ้านสือดังได้ที่ Facebook YouTube และ TikTok โดยพิมพ์ชื่อโรงเรียน